ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า สดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด หัวข้อวันนี้ก็คือชัยชนะที่น่ายกย่องนะครับ พระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรา มาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางในทุกๆด้าน นะครับ เราจะอ่านพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบแต่ก็ยี่สิบเอ็ดเป็นบทที่ต่อเนื่องกันนะครับ นะบทที่ยี่สิบก็เป็น บทที่อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าขอให้มีชัยชนะ แล้วก็บทที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้รับชัยชนะแล้วนะครับ ก็ได้ อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะ เราจะอ่านด้วยกันนะครับสิบสามข้อ ข้าแต่พระยาเวห์พระราชขออภัย ข้าแต่พระยาเวห์พระราชาจะยินดีในพระกำลังของพระองค์ท่านจะเปรมปรีในชัยชนะของพระองค์มากเพียงไร พระองค์ทรงให้ตามใจปรารถนาของท่าน และ มิได้ทรงปฏิเสธสิ่งที่ริมฝีปากของท่าน ทูลขอ เสลานะครับเสลาก็เป็น คำ เอ่อ เป็นคำที่มีความหมายไม่ชัดเจนนะ เป็นภาษา บทกลอนบทกวีเลยนะครับนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนกับเอิงเอยลงท้ายอะไรแบบนี้นะ ลันละไม่รู้นะก็ประมาณนี้นะครับความหมายก็เป็นเป็นคำบทกวีนะครับข้อที่สามนะครับ เพราะพระองค์ประทานพระพรดีมากมายแก่ท่าน พระองค์ทรงสวมมงกุฎทองบริสุทธิ์บนศีรษะท่าน ท่านทูลขอชีวิตและพระองค์ก็ประทานแก่ท่านชีวิตยืนนานเป็นนิจนิรันดร์ โดยชัยชนะของพระองค์เกียรติศักดิ์ของท่านจึงใหญ่ยิ่งพระองค์ประทานพระสิริและความสง่างามแก่ท่าน พระองค์ทรงให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงให้ท่านปลาบปลื้มยินดีต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เพราะพระราชาวางใจในพระยาเวห์ด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าผู้สูงสุดท่านจะไม่หวั่นไหวเลย พระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบศัตรูทั้งสิ้นพระหัตถ์ขวาจะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ เมื่อทรงปรากฏพระองค์จะทรงทำให้พวกเขาเป็นดังเตาไฟ พระยาเวห์จะทรงกลืนเขาด้วยความกลิ้วและไฟจะเผาผลาญเขาเสีย พระองค์จะทรงทำลายลูกหลานของเขาเสียจากแผ่นดินโลก และทำลายพงศ์พันธุ์ของเขาจากมนุษย์ทั้งหลาย แม้เขาทั้งหลายได้ปองร้ายพระองค์ แม้เขาประดิษฐ์เรื่องชั่วร้ายเขาก็จะทำไม่สำเร็จ เพราะพระองค์จะทรงทำให้เขาหนีพ่ายไปและจะทรงเล็งธนูไปตรงหน้าเขาทีเดียว ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเป็นที่ยกย่องเนื่องด้วยพระกำลังของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องเพลงและสดุดีพระ อานุภาพของพระองค์เอเมนขอบคุณพระเจ้า นี่เป็น คำอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงนำให้มีชัยชนะ ดังนั้นผมจึงตั้งว่าเป็นชัยชนะที่น่ายกย่อง นะครับชัยชนะที่ เราควรจะเอาแบบอย่างนั่นคือเป็นชัยชนะที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังของชัยชนะ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะในการต่อสู้หรือความสำเร็จในการงานอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เราจะต้อง ยกย่องแล้วก็ กล่าวถึงขอบคุณพวกเขานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังชีวิตของเราประชากรของพระองค์ชัยชนะทุกชัยชนะมาจากการทรงนำของพระองค์แล้วก็กำลังที่มาจากพระองค์นะครับนะเรามาดูด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า พระราชกิจข้าแต่พระยาเวห์พระราชาจะยินดีในพระกำลังของพระองค์ท่านเปรมปรีในชัยชนะของพระองค์มากเพียงไร มีความชื่นชมยินดีมีความสุข มี ความปริมปรีเมื่อได้ชัยชนะเพราะพระองค์ทรงประทานกำลังเรี่ยวแรง พระเจ้าประทานกำลัง หรือฤทธานุภาพของพระองค์ ให้กับผู้ที่รักพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเมื่อเราต่อสู้ในสงครามวิญญาณเมื่อเรารับใช้พระเจ้าแล้วก็เผชิญกับการโจมตีเผชิญกับสงครามวิญญาณเมื่อเราตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตในทางของพระองค์เราเจอกับการต่อสู้ของเนื้อหนังของสิ่งที่เป็นของโลกของศัตรูหรือซาตานวิญญาณชั่วที่โจมตีเราต่อสู้กับเราพระองค์จะประทานกำลังให้กับเรา เห็นไหมครับอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เราจะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างได้โดย พระเจ้าผู้เสริมเสริมกำลังเรา ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ วางใจในพระกำลังของพระองค์แล้วก็ทำตามในสิ่งที่พระองค์ประสงค์ อย่างเต็มกำลังที่เรามีโดยโดยสิ่งที่เราจะต้องทำด้วยกำลังของเราที่มีจำกัดเนี่ยเราใช้อย่างเต็มที่แล้วเกินความจำกัดของพวกเราเราก็จะเจอกับฤทธานุภาพที่ไม่จำกัดของพระเจ้าเอเมนนะครับ เกินกำลังของมนุษย์คือฤทธานุภาพสูงสุด ของพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ พระเจ้าจะนำเราแล้วก็ให้เรามีชัยชนะและเราชีวิตจะพบกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วย ความสุขนะครับ ข้อที่สองนะ พระองค์ทรงให้ตามใจปรารถนาของท่าน กษัตริย์ดาวิดได้อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า ขอให้มีชัยชนะ ขอให้อย่าพ่ายแพ้ต่อสงครามที่เกิดขึ้นนะ พระเจ้าก็ประทานตามใจปรารถนา ตามใจปรารถนานี้ไม่ได้หมายความว่าอยากได้แล้วก็ได้ นะอยาก ทำตามใจตัวเองก็พระเจ้าก็ตามใจเราไม่ใช่ แต่พระองค์ทรงรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาเนี่ยเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเรามีความประสงค์เรามีความปรารถนาตามที่พระเจ้าประสงค์พระองค์ก็จะประทานให้ เราประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นมีชัยชนะในเรื่องนั้นเอเมนนะครับ พระองค์ทรงให้ตามใจปรารถนาของท่านและไม่ได้ทรงปฏิเสธสิ่งที่ริมฝีปาก ท่านทูลขอ เอเมนไหมฮะ พระองค์จะประทานตามที่เราได้ร้องทูลต่อพระองค์อะไรที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์พระองค์จะนำให้สำเร็จชีวิตของเราที่ดำเนินไปตามที่พระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ก็จะประทาน คำตอบให้กับเราในทุกคำอธิษฐานร้องทูลนี่คือความจริงนะพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเป็นชีวิตที่ทำดีต่อคนรอบข้างรักเพื่อนบ้าน ให้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุดแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าถ้าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าและชีวิตของเราที่อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าทุกคำอธิษฐานพระเจ้าตอบเอเมน นะเมื่อเรารับใช้พระองค์เราทำพันธกิจอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าตอบแล้วก็ให้ พันธกิจต่างๆหรืองานรับใช้ที่เราทำเนี่ยบรรลุเป้าหมายสำเร็จเอเมนไหมครับนะพระองค์ประทานพระพรดีมากมายแก่ท่านพระเจ้าประทานพระพร ทุกด้าน ในชีวิต ให้กับผู้ที่รักพระองค์ พระองค์ทรงสวมมงกุฎบริสุทธิ์ที่ศีรษะ เนี่ยทูลขอชีวิตพระองค์ก็ประทานชีวิตแก่ท่านแล้วก็ชีวิตยืนนานเป็นนิจนิรันดร์ พระเจ้าทรงประทาน รอบด้านในชีวิตของเรานะสุขภาพดีนะ ปัจจัยในการใช้ชีวิตการยกย่องการให้เกียรติ พระองค์ทรงให้ชีวิตที่มีสุขภาพดีแล้วก็มีอายุยืนยาว พระพรของพระเจ้าพระองค์จะประทานให้กับผู้ที่เชื่อฟังพระองค์ ผู้ที่อยู่ในทางของพระองค์ผู้ที่ต่อสู้กับ บาป การล่อลวง ผู้ที่ต่อสู้กับ วิญญาณชั่ว ที่ไม่ยอมให้โลกหรือวัตถุสิ่งของเนี่ยมาครอบงำชีวิตของเขา พระองค์จะประทานพระพร นานาประการให้ นะ โดยชัยชนะเกียรติยศของท่านจึงใหญ่ยิ่งพระองค์ประทานพระสิริและความสง่างามแก่ท่านพระองค์ทรงให้ท่านรับพระพรเป็นนิจและทรงให้ท่านปลาบปลื้มยินดีต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เมื่อเราบรรลุเป้าหมายเมื่อเรามี ความสำเร็จหรือมีชัยชนะเหนือสงครามการต่อสู้พี่น้องในสิ่งที่เราได้รับก็คือ เราถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ประทานให้กับเรา นะ ชื่อเสียงเกียรติยศหรือการ ยอมรับนับถือของผู้คน ไม่ได้เป็นเพราะเราแต่เป็นเพราะพระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังชีวิตของเราผู้ทรงเสริมกำลังแล้วก็นำชีวิตของเรา ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ให้ผู้คนได้รู้จักกับพระองค์แล้วก็ประกาศพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะ ในข้อที่เจ็ดบอกว่าเพราะวางใจในพระยาเวห์ เพราะพระราชาวางใจในพระยาเวห์เพราะกษัตริย์ดาวิดวางใจในพระเจ้า พี่น้องเมื่อเราวางใจในพระองค์เชื่อแล้วก็มอบทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญเนี่ยไว้กับพระองค์ นะทำในสิ่งที่เราต้องทำอย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟัง นี่คือสิ่งที่จะนำเราไปสู่ชัยชนะนำเราไปสู่การบรรลุผลตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นะ ความวางใจในพระเจ้าในความรักมั่นคงของพระเจ้า เราจะไม่หวั่นไหวเลย ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากเผชิญกับสถานการณ์ที่ หนักหรือลำบากแค่ไหนเราจะไม่หวั่นไหวเราจะนิ่งอยู่ได้เห็นไหมครับเพราะเราวางใจในพระเจ้าแล้วก็ความรักมั่นคงของพระองค์เราวางใจฤทธานุภาพของพระองค์เราวางใจใน พระวิญญาณบริสุทธิ์การขับเคลื่อนของพระองค์เราจะไม่หวั่นไหวเลยว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรเราจะนิ่งอยู่ได้ เราจะไม่ วิตกกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเอเมนไหมครับนะ นะข้อที่แปดว่าพระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบศัตรูทั้งสิ้นพระหัตถ์ขวา จะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ เมื่อทรงปรากฏพระองค์จะทรงทำให้พวกเขาเป็นดั่งเตาไฟพระยาเวห์จะทรงกลืนเขาด้วยความกริ้วและไฟจะเผาผลาญ สุดท้ายแล้ว มา ก็จะปรากฏเห็นจริงว่าใครคือปฏิปักษ์ของพระเยซูใครคือศัตรูต่อ พระราชกิจของพระองค์และพระองค์ก็จะจัดการในวันสุดท้ายวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา วันที่พระองค์มาพิพากษาลงไปในเราก็จะเห็นในสิ่งเหล่านี้นะครับนะ พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ ทำให้ ศัตรูของเราพ่ายแพ้ไป ทำให้ผู้ที่วางแผนที่จะทำในสิ่งที่ ขัดขวางงานของพระเจ้ามีแผนร้ายสำหรับคนของพระองค์ พระเจ้าจะให้สิ่งเหล่านั้นไม่บรรลุเป้าหมายหรือไม่สำเร็จ แผนชั่วแผนร้ายแผนที่ไม่ดีจะไม่บรรลุผลจะไม่สำเร็จพระเจ้าจะปกป้องพระองค์จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จนะ ซาตานวิญญาณชั่วไม่มีแผนมันมี วิธีมันมี กลยุทธ์เพื่อที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยหลงแล้วก็ติดตามมัน แล้วก็ ไป ยังบึงไฟนรกพร้อมกับมัน นะมันไม่ต้องการที่จะ ถูกพิพากษา ตัวคนเดียว พระพระเจ้าทรงทำให้แผนการของมันเนี่ยไม่สำเร็จพระองค์จะทำให้ คนของพระองค์อยู่ในการรักษาพิทักษ์ดูแล พระองค์จะปกป้อง นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้ว ซาตานวิญญาณชั่วนะในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเนี่ยก็บอกชัดเจนว่ามันจะถูกโยนลงไปที่บึงไฟนรก แล้วก็ทุกข์ทรมานที่นั่นชั่วกัปชั่วกาลแต่คนของพระเจ้า จะได้รับความรอดแล้วก็หลุดพ้นจากคำพิพากษาได้ไปอยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ นะครับพี่น้องนี่คือชัยชนะที่กษัตริย์ดาวิดได้ ยกย่องพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเนื่องด้วยการทรงนำของพระองค์เนื่องด้วย ฤทธานุภาพกำลังของพระเจ้าที่อยู่กับกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ดาวิดได้ขอบพระคุณพระเจ้านี่คือ ชัยชนะที่น่ายกย่องชัยชนะที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้า มีชัยชนะอยู่เยอะที่เราจะต้องคิดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าคุณทำอย่างไรเมื่อได้ชัยชนะเหนือศัตรู เราทำอย่างไรเมื่อประสบความสำเร็จเราทำอย่างไรเมื่อบรรลุเป้าหมายในชีวิต ในเวลานั้นเราแต่ละคนมีการตอบสนองต่อชัยชนะที่เกิดขึ้นแตกต่างหลากหลายแน่นอนเราดีใจเรามีความสุขเรา happy ที่ได้บรรลุเป้าหมายแล้วก็มีชัยชนะ ถูกไหมครับแต่มากกว่านั้นก็คือสิ่งที่เราเห็นในชีวิตของกษัตริย์ดาวิดก็คือ ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือพระเจ้าผู้ทรงนำให้เกิดชัยชนะให้บรรลุเป้าหมายให้สำเร็จเอเมนไหมครับ เมื่อเรามีชัยชนะหรือมีบรรลุเป้าหมายในธุรกิจการงาน สิ่งที่เราต้องทำก็คือขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเรา นะลูกค้าผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ผู้ที่ support เราถูกไหมครับนะความสำเร็จทุกความสำเร็จเนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพ่อแม่อยู่เบื้องหลังเพื่อนฝูงอยู่เบื้องหลัง connection อยู่เบื้องหลังลูกค้าของเราอยู่เบื้องหลังคนที่สนับสนุนของเราอยู่เบื้องหลังเราขอบคุณเขาแล้วก็ นะ ให้ความสำคัญกับคนเหล่านี้ เราสำเร็จไม่ใช่ตัวของเราทำด้วยตัวของเราเอง นะครับ เพราะถ้าเกิดเราสำเร็จแล้วก็เราชนะที่เป็นแบบนั้นก็เป็นชัยชนะที่ เย่อหยิ่งแล้วก็ไม่ถ่อมตัวถูกไหมครับฉะนั้น เราจะถามตัวเราว่าเมื่อเรามีชัยชนะบรรลุเป้าหมายเราทำอย่างไรบ้าง ในขณะที่เรามีชัยชนะนั้น จะสำนึกในพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้มีชัยชนะทุกครั้งเสมอไปได้อย่างไรพี่น้องครับที่เราจะไม่ลืมตัวว่าชัยชนะหรือความสำเร็จแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้เป็นมาจากเราแต่ผู้อยู่เบื้องหลังคือพระเจ้าผู้ทรงขับเคลื่อนชีวิตของเราแล้วก็นำเรา เราจะไม่ลืมพระองค์ทุกครั้งเราจะยกย่องพระเจ้าทุกครั้งแล้วก็ถวายพระเกียรติพระเจ้าทุกครั้งสำนึกในพระคุณของพระเจ้าทุกครั้งนะครับพี่น้องไม่เพียงแค่เราบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยคำพูดของเราด้วยลิ้นของเราแต่ด้วยการกระทำของเราเราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการรับใช้พระองค์เชื่อฟังพระองค์ไหมให้เกียรติพระองค์ไหมทำตามพระองค์ไหม เนี่ย เราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการ ด้วยการ ไม่ทำบาปไม่ทำชั่ว นะ ด้วยการ เสเอียนสยิดเสเอียนกับบาปทั้งหลาย เราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการ ประกาศพระนามของพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ประกาศความจริงเราเราขอบคุณพระเจ้าด้วยการทำตามพระคำของพระองค์แล้วก็เป็นแบบอย่างหรือชีวิตที่มีประสบการณ์ในการทำตามพระคัมภีร์ของพระองค์แล้วก็บอกกับคนรอบข้าง ให้ได้มารู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้รู้จักถ้อยคำคำสอนของพระองค์แบบนี้ นี่คือ ชัยชนะที่น่ายกย่องชัยชนะที่รู้สึกสำนึกในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ จะประกาศให้ทุกคนมาพึ่งพระเจ้าเพื่อมีชัยชนะที่น่ายกย่องได้อย่างไรพี่น้องครับเราอยากจะเห็นทุกคนมีชัยชนะที่พระเจ้าขับเคลื่อนพระเจ้านำพระเจ้าทำให้มีชัยชนะ เราไม่ต้องการเห็นคนรอบข้างคนที่อยู่ในสายสัมพันธ์ของเราเนี่ยต้องพ่ายแพ้กับบาปแพ้แพ้กับโลกพ่ายแพ้กับเนื้อหนังของตัวเอง เราจะเห็นพวกเขาทุกคนเนี่ยมีชัยชนะ และเป็นชัยชนะที่น่ายกย่อง ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือเราเองรู้แล้วว่า เราสามารถที่จะมีชัยชนะด้วย การทรงนำของพระเจ้าเราสามารถที่จะมีชัยชนะโดยฤทธานุภาพของพระเจ้า เมื่อเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟังชีวิตของเราสูงขึ้นชีวิตของเราไม่มีความพ่ายแพ้แล้วชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีชัยชนะอยู่เสมอเป็นชีวิตที่ มีชัยชนะที่ถ่อมตัว นะไม่ทะนงตน คนรอบข้างเมื่อเห็น วันหนึ่งเขาก็จะเปิดใจ เมื่อมีคำถามอยากจะรู้ เพียงแค่เราประกาศแล้วก็บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงนำเราแล้วก็ให้เราเป็นผู้ที่ สำนึกในพระคุณของพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระคำของพระองค์เมื่อเขาเปิดใจให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเขา ชีวิตของเขาก็จะเป็นชีวิตที่มีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นชัยชนะที่น่ายกย่องด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังโดยการทำตามข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในวันนี้ที่พระองค์ประทานให้กับเราที่เราเห็นแบบอย่างชัยชนะที่กษัตริย์ดาวิด มีแล้วก็ได้ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าที่แบบอย่างนี้จะเป็นจริงในชีวิตของพวกเราทุกคน โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำเราเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป